สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเนาะครับ มื้อนี้ตรงวันที่ 18 พฤษภาคม 2564 เนาะครับ พามาเบิ่งลูกกบ อันนี้คือลูกกบไปชุดที่ส่งไป จังหวัดเชียงรายเด้อพี่น้อง ลูกกบที่คัดออกไว้นะครับ พามาเบิ่ง แข็งแรงดีเป็นตาหน่ายพี่น้อง กำลังขึ้นใช่ไหม ใหญ่ขึ้น บุกบุกบุกปีกเลย ได้เลยพี่น้องนี่ มาเอาเด้อ ประมาณ 1,000 ตัวอยู่นี่ มาเอาเด้อพี่น้อง เฮียทัก มาเอาเด้อเฮียทัก <laughs> ลูกกบบ่พอมาเอาอีกเด้อนี่ บาทเดียว บาทเดียว ตัวละบาทมาเอาหน้าบ่อนี่ สำหรับเฮียทัก แล้วก็ทุกคนนะครับ นี่ หลายโพดลูกกบชุดนี้ บ่มีหม่องสิไว้นะครับ ตัวใหญ่ๆ ให้บาทเดียว แต่ว่าตัวใหญ่คักๆ ก็สองคือเก่าล่ะ ลดลงมาให้บาท 50 หรือว่าตัวใหญ่คัก คืออย่างเฮียทักเอาไปนั่น ใหญ่คักแล้วนะครับ มันเป็นสาวแล้วนะครับ นี่การเลี้ยงลูกกบในกระชังน้ำ เห็นบ่พี่น้อง กินเหยื่อแล้วก็เล่นอยู่จั่งซี้แล้วพี่น้อง บ่มีเวียก คนถ่ายก็ถ่ายแล้วก็เล่นอยู่จั่งซี้แล้ว คนถ่ายก็บ่มีเวียกคือกัน ก็มาถ่ายกบเล่นซั่นแหล้วพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดธุระแล้วล่ะ ตัดหญ้าตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือชุดที่เหลือ ชุดที่คัดออกเลยพี่น้อง เห็นบ่งามบ่ คัดออกแล้วก็งามคือเก่านะครับ ตอนนั้นเขากินอาหารบ่ได้เด้ พอเขาอยู่กับตัวใหญ่บ่ล่ะ เขาย้านตัวใหญ่กัดบัดนี้ บัดนี้เขามาอยู่กับตัวน้อยกับตัวน้อยบัดนี้ บ่มีการกัดกันในทอกันบ่ล่ะ มันก็อยู่นำกันสบายเด้ ก็มีตัวใหญ่อีกคือเก่าล่ะวะ มันมีตัวเก่งๆ กินอาหารเก่งก็ใหญ่กัน เขาก็ดูแลเขาดีๆ ตัดออกเขาดีๆ นะครับ น้ำใสสะอาดเลยพี่น้อง คันเราเปลี่ยนน้ำดูมันก็ดีจังซี่ล่ะพี่น้อง เปลี่ยนน้ำก็ไหลออกไป น้ำก็ใส บ่มีเชื้อโรคเชื้อรานะครับ สบายนะครับ บ่มีแต่น้อยๆ ผมเอามาลงบักหลายเด้พี่น้องนี่ ชุดใหม่พุ่น ทั้งพุ่นก็มี อยู่พุ่น 40,000 ตัวพุ่น อยู่บ่อพุ่น น้ำกำลังใสนะครับ เปิดน้ำใสนะครับ ลูกกบ อันนี้ลูกกบเขาของแท้นะครับ นี่ เอามาไว้ แข็งแรงคือกันกับของอาจารย์นนท์น่ะ อันนี้ชุดของอาจารย์นนท์ สุดยอดกันเนี่ย มาจากสำนักเดียวกันนะครับ บ่อนเดียวกัน อาจารย์เดียวกันนะครับนี่ แต่ว่าคนละค่าย ค่ายอาจารย์นนท์กับอาจารย์สมวานไปใส่กัน มันก็เลยเป็นค่ายสมนนท์ <laughs> ไก่สมนนเนี่ย นะครับนี่ เป็นบวกกันไข่สมนนนะครับ พวกนั้นทั้งนี้ก็เต็มอยู่พี่น้องมาเอาเด้อมาเอาเด้อ ลูกกบตัวน้อยๆตัวละบาทใหญ่ๆขึ้นมากก็ตัวละบาท50 2 บาท 3 บาทมีหมดพี่น้องวันนี้ มีทุกรุ่นมีทุกราคาเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ หลายอยากได้ตัวใหญ่ก็มาเอาตัวน้อยก็มีพี่น้อง หัวก็ได้เด้อหัวก็ อันจะได้หัวก็ได้ เดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับ จะได้หัว เอาไปเพาะเอาไปยังใส่กันนะครับ พามาย่างเบิ่ง ไกลๆ ทางยางออกมาเท่าพี่น้องเห็นป่ะเนี่ย โอ้นทางไปพุ่น สบายเลย โอ้ยจะมันใสดีเนาะน้ำเนาะเป็นตานอนเด่นเนาะ เจ้าของคนนี้ เขาหาหมูบ่ได้ซะไป หมูที่หลุดออกมานะครับนี่คือหมูที่หลุดออกมาเขาก็ บ่เห็นหยังเขาแล้วปล่อยเขาไว้นี่ นี่เขาใหญ่ตัวนั่นตัวหนึ่งออกมาอีกแล้ว น้ำก็ใส สะอาดดีนะครับ รักษาน้ำให้ดี การเลี้ยงกบก็คือการรักษาน้ำให้ดีน้ำดีเท่าไรกบง่ายเร็วเท่านั้นนะครับ เห็นว่าพี่น้องน้ำใส ทางก็เติดนั่นลงไปพุ่น ผมตัดหญ้าออกมาเช้านี่ ก็เลยถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับ นี่ก็บ่ไหลออกเด้อพุ่นบ่พุ่นบ่ไหลมันไหลพี่บัดนี้ต่ำหม้องนี้ นี่มันต่ำเดี๋ยวผมสิเอาดินมาใส่อยู่หาดินยากนะครับ มือบ่ถึงนะครับ คนเฮ็ดบ่อมือบ่ถึงก็ผู้นี้แหละผู้เฮ็ดบ่อผู้ว่าอยู่นี่แหละ ว่าไปก็เฮ็ดไป ครับ เอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พอกันคลิปหน้าเด้อครับ ปลูกต้นตะไคร้แล้วอย่าลืมซับตะไคร้เด้อพี่น้อง กดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ